มาครับช่วงบ่ายๆอากาศดีๆครับเคยิ่งเจริญเครดิต เอารอก คุณภาพมาให้นานาเลือกชมอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นของเรียว โอบิ ใช่ไหม ใช่ดิคาร์โบจอยนี่เรียวโอบิอยู่แล้วนี่ชัดๆครับ เรียวโอบิ เป็นรอกคาร์บอนวัสดุคุณภาพดีนะครับ คาร์บอนคาร์โบจอยเบอร์ 4000 RD เบรกท้ายครับ กิ๊บกิ๊บเลยเนื้องานวัสดุ นวลนวลครับ นี่ครับ คลิกเสียง ผู้ดีเกินนะครับ คลิกเสียงจะออกแนวผู้ดีครับ มาดูเบรกกัน ลงไป ได้เยอะ หมดครับ เบรกตัวนี้หนึบๆนะครับรอกใหญ่ๆเบรกอย่างนี้ผมดูผมเอา คงไม่มีใครมาเบรกปลาขนาดนี้แล้วครับเวลาปลาดึง ขาด นี่ครับเบรกประมาณนี้กำลังดีครับปล่อยให้ไหลไปให้ปลามันออกกำลังมั่ง นี่ครับ เดี๋ยวเหลือครับเบรก นี่ครับสภาพ รอกคาร์บอนริ้วรอยขีดข่วนน้อยครับตัวนี้ นี่ครับไปวางที่ไหนก็ดูเด่นมีสง่าเป็นราศีไม่มีราคีให้หมองหม่น <laughs> ตัวรอก หน้ารอก ดึกดักดึกดัก เดี๋ยวหลุดเฟรมอีกอ่ะนี่หน้ารอกเห็นก็ชัดๆปั๊บอะไรอีก กันกับ ใช้ได้ นี่ จับให้ถนัดถนัดหน่อย นี่ครับ ลื่นๆนะครับตัวนี้ นี่กันกลับ ครับ ไม่มีเสียงลูกปืนเสียงเฟืองเลยนะครับ หมุนก็จะออกมีเสียง คลาสสิกหน่อย ครับผมตัวนี้เคยเอามาโพสแล้วนะครับแต่กระทู้ตกไปไกลแล้วก็เลยเอาขึ้นมาใหม่ขี้เกียจไปหานะอัพกระทู้แล้ว โพสใหม่เลยดีกว่า นี่ครับ เบอร์ใหญ่นะครับมือผมนี่ใหญ่นะ ดูรอกครับนี่ยาวเป็นคืบครับ นี่ ยาวเป็นคืบนะครับตัวใหญ่นะครับ ลองน้าลองวัดคืบดูครับนี่ ครับคืบหนึ่ง ตัวใหญ่นะครับ นะที่ต้องการหารอกเบอร์ใหญ่ๆจุสายเยอะๆตกทะเล ตกบึงเขื่อนน้ำลึกๆเหมาะจัดครับตัวนี้จัดไปเลยครับราคาไม่แพงครับผม ฝากไว้กับอีกผลงานเพลงหนึ่งกระเบื้องครับกับรอกเรียวโอบิ คาโบจอย 4000 RD สวัสดีครับด้านล่างเหมือนเดิมครับ